เธอ
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
มาเต็มตัวแล้วครับตอนนี้
แถวจันทร์เออกรณีแบบนี้
ไหนกรณีแบบ
เจ้าได้เกิดตั้งครรภ์ขึ้นมา แต่หาคนรับไม่ได้ แพรจันเลย
ค่ะพี่
บอกหมีมาเถอะ
หนีมาเลย
แพรจันทองใคร อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวขบหูไม่รู้
มึงนั่งยังไงวะ
แพรไม่กล้าบอกค่ะ
อะ
แพรไม่กล้าบอก
บอกไม่ได้ยังไงเหรอ
เฮ้ย
เมื่อคืนได้รับการกระทบกระเทือนอย่างแรง
ทำไมอ่ะ ไปโดนอะไรเข้ามา
ถามฟังไม่มึงไม่รู้ แถวจันเออ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เรื่องไหมเนี่ย
จ๋าพี่
เจ้าท้องขึ้นมาแบบนี้ ทำให้ธรรมนูญหัวใจข้า ต้องเกิดแตกสลายหายไป แถวจัน ยอดรักของข้า
ห้าโมงจะเลิกไม่พูดแบบนี้ มึงต้องพูดให้รู้เรื่องสิวะ
ดวงใจข้า บอกข้ามาเถิด ใครทำจับ
แพรไม่กล้าบอกจ้ะ
ไม่กล้าบอกอย่างไรเหรอ แพ้จันบอกมาสิ
แพรบอกไม่ได้
แพ้จันท้องกับใคร
บอกไม่ได้
อะไรวะผู้ชายในบ้านเราเนี่ย มีด้วยกันอยู่สองคนใครทำแพ้จันท้องบอกมา
เออ
คุณเทพใช่ไหม
เฮ้ยคุณเทพตัดได้เลยคุณเทพมีขวัญล่าอยู่แล้ว
ทำไม เออส่วนผมก็ตัดได้เหมือนกัน
ไอ้เที่ยงมึงตัดไม่ได้สิ
ทำไมอ่ะ
มึงก็ผู้ชายเหมือนกันตัดได้ยังไง
ผมตัดได้เพราะว่าตอนเด็กผมโดนปลากระเป้ากินหมดเลย
ไม่เหลือเลยเหรอ
จักรจี้ไหมล่ะฮะ
แล้วมึงจะตัดยังไงวะ มึงจะตั้งท่าทำไมนักหนาเนี่ย
มีชอบลำ
แหมมึงจะต้องคานหนีไปแล้วโอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวจ้าโอเคยังไงอะมันต้องบอกไม่ได้อะ
ในบ้านหลังนี้ไม่มีใครทำแพรจันท้อง
เออ
แต่อยู่ๆแพรจันท้องขึ้นมา
ตั้งท้องได้ยังไง
หรือว่าแพรจันจะท้องกับหมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ใครจะไม่รู้
แกจะท้องกับหมาอยู่แล้วเหรอ
แพรจัน ท้องกับหมาใช่เปล่า
ท้องกับหมาแน่เลย
ท้องกับหมาใช่ไหม
ท้องกับหมาใช่ไหม
ไอ้หมาดำ
ไอ้หมา
ไอ้หมาขาว
ไอ้หมาขาว
หรือหมาส้มเนี่ย
ไอ้หมา
ฮะ ไป
เฮีย
ฮะ
มึงใส่สีส้ม
โอ้โหกรุงเทพใส่สีเดียวก็หมาเลย
เฮ้ยเฮียเดี๋ยวเห็นฟันเนี่ย เอาอะไรมึงอะ
บทบัง
มึงนี่ถ้าปากดีซะแล้ว โอ้ย
พี่หมีหาว
อะไรนักหนาลูกปากเยอะเหลือเกิน
มีหาว
เมื่อคืนไม่นอนเลยไง
เออ
ไม่หลับไม่นอนมึง
อ้าวมึงให้กูนอนได้ไง
เนี่ย
คุณเรียกใครจะไม่ยอมบอก
มึงไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย เดี๋ยวจัดการ เราจะ ถ้าเธอไม่บอกฉันได้ไหมฉันอยากรู้ความจริงน่ะอย่ามาปิดบังแบบนี้เลย
บอกมาเถอะ
ใครทำเราจะ
แค่ฉันบอกคุณเทพไม่ได้
ถ้าเกิดอาจารย์ปล่อยไว้แบบนี้ จะอับอายหายที่หน้าคนอื่นเขาบอกคุณเทพว่าเป็นเป็นหัวแพรวจันทร์น่ะ
แค่ฉันไม่กล้าบอกค่ะ แค่บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ บอกไม่ได้ได้ยังไงอาจารย์ ถ้าเกิดคนอื่นเข้ามารู้เข้า คุณเทพจะเสื่อมเสียชื่อเสียงยิ่งนะ แต่อาจารย์ ไม่เก่งกับคุณเทพมากหรือไง ถ้าขืนอาจารย์เป็นแบบนี้นะ เราสองคน ก็คงอยู่ร่วมกันได้ต่อไปแล้ว